นี่ครับผลงานเมื่อวาน ได้ผักกุมมาให้แม่เฮ็ดคั้นส้มให้เบิ่งครับใส่เบ็ดได้ผักกุม
พระกรมใส่ พระกรมยังมงกัดซอย
แม่น
เพิ่นเสียจักโมงแล้วแม่
มันหายากยามนี้
ตี 4บ่ ตี 5
เอาลงเอาลงอันนั้นมาตั้งแล้วบ่
ตี 5ได้เรียบร้อย
จองมึงก็จะ
ท่านกำลังกินข้าวนะครับวันนี้ ท่านกำลังกินข้าวอยู่เฮ้ย โอ้ยเข้ามาอีกแล้ว พี่กินอยู่บ่พี่หมูทอดพี่ ยายตึงได้หมูทอดมาแต่ไสนี่คุณน่ะ
ใช่แล้ว
บ่อิ่มแล้ว โอ้ยพี่หมูทอดถุงบักใหญ่พี่น่ะ โอ้ นี่คมกำลังหั่นเนื้อครับ ซื้อเนื้อไปตลาดเฮ้ยตึงมาแล้ว ถึงมาแล้วเอาตังค์เร็ว
ได้กี่บาท
มีแฟนคลับมาจากเป็นลูกฮัก ยายตึงครับ
โอ้ย วาสนาคือดีซ้ำเท่าหรือวะ
ฝากเงินมาให้แม่ว่าจะไปให้แม่ไปตลาดดูว่าซั่น
โอ้ยแม่งมาจากไปแล้วแต่แม่มันยังจำเป็นอยู่
ฝากมา 5,000 แต่ว่าขอ1,000เติมน้ำมันว่านี่
โอ้ย
ได้ 4,000อยู่
ลูกนี่
เอานี่ลูกเพิ่นเพิ่นว่าให้เบิ่งลูกเพิ่นนึง
ประเทศใดลูก
อเมริกาโอ้ยมันก็เหี่ยไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งใหม่ เอาไปถือใส่บุประทิน ไปนั่งอยู่พุ่นไหมจั่งเห็นหน้าอันมืดอยู่ ที่เฮ็ดหยัง แม่
ซอยต้ม
เพิ่นว่าชื่อพี่พีนว่าซั่น พีน จากอเมริกาอยู่เมืองเรดมอนด์รัฐโอเรกอ้น
โอ
มันเกิดอยู่จังหวัดไหน
อยู่ประเทศไทยเฮาอยู่บ่
อยู่ ไทยเฮานี่ล่ะ
โอ้ นี่แต่ลูกหลานแฟนคลับประเทศไทยกัน สงสารคนไทย
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นธุรการพยาบาลพู้นเดะเพิ่นว่า
โอ้
เฮ็ดงานเกี่ยวกับพยาบาลแต่เพิ่นลาออกแล้วเพิ่นสิเป็นแอร์โฮสเตสเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> ของสายการบินอลาสก้าแอร์ไลน์อ
แสดงว่า แสดงว่าหุ่นดี
เมริกันแอร์ไลน์
แสดงว่าหุ่นดีหน้าตาสวย เป็นแอร์ได้
แต่ยังบ่ได้เห็นเพิ่นรอสัมภาษณ์อยู่เพิ่นว่าบอกแม่ขอพีนเป็นลูกสาวเพิ่นเด้อบ้านอยู่กุมภวาปีอุดรเรานี่ล่ะ
เออ
ครับ
ขอบคุณหลายๆแม่ยินดียอมรับ ต้อนรับลูก
ถูกลักเอา1,000บ่
อืม
<laughs> ค่าไปกดให้ ให้แม่ละเด้อครับพี่พิน ปั้นพร้อม เพิ่นว่าอยากให้แม่หยุดตลาดจักมื้อแหน่เพิ่นว่า
โอ้ยแม่แห่งวินช่วงนี้
เออ
<laughs> หยุดไป
เพิ่นแฮ่งเฮ็ดงานเกี่ยวกับพยาบาล
พอได้อยู่ได้กินนะเนาะแม่ก็คิดคือกัน
พักผ่อนแหน่เพิ่นว่าพักผ่อนแหน่
ลางเที่ยอยากนอนซื่อบ่อยากไปเมื่อยล้า คิดเอ้าก็ไปได้ก็แม่จะไปซะก่อน
ครับลูกเพิ่น เห็นแล้วบ่เอ้า ละอย่าไปจับหน้าจอ
สวยเกิน โอ้ยตากบ่ดีโอ้ยสวยอยู่
ไปเอามือถือมาจอ
ไม่ให้บายมันจะดำ ไปเนาะก็คือคนไทยเนาะ
คนไทย
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อมีน้ำใจให้แม่ ที่ห่วงสุขภาพแม่ คือแม่ว่านะแม่ก็ใกล้สิ60ล่ะ
เท่าไหร่แล้วแม่ 59แล้วบ่
บางมื้อก็เมื่อยบางมื้อก็วินอยู่เพราะมันเป็นหน้าที่ถ้าไปออกกำลังกายก็พออยู่นะ
58 แล้ว
คนเคยไป
นี่ครับ
ขอบคุณหลายๆ
อาทิตย์นี้เขาปั้นสิหั่นเนื้อซอยยายตึงเด้บัดทีนี้
เอามีดมาแล้ว
เออ
ไป
ปั้นสิหั่นเนื้อเด้อบัดทีนี้
งานศพมันก็มา
ได้ทอดหมูมาฝากปั้นพร้อมเด้อปั้นกินกลมๆย้านอิ่มแล้ว
ละอิ่มแล้วบ่ลูก มากินอีกลูก
อิ่มแล้วเห็นเขาถือกล่องมาอิ่มซ้ำ
ตัดหน้าขนๆดอกไอ้เนี้ยนี่
เฮ้ยแฟนคลับยังจะห้ามตัดขนเขาปั้นอีกนะว่าซั่น
หน้าตาดอกโอ้ย
เดี๋ยวตัดแต่อยู่หน้าให้ขนหลายอยู่หน้าเดี๋ยวบักเห็บสิขึ้น เอาออกแล้วว่าบักขี้อ้นอยู่ดังน่ะ ฮะ
โอ้มันออกแล้วบ่
ออกเองบ่
ไปเอาแนวคีบมาคีบอยู่หูมันน่ะมันบ่ใหญ่กว่าปาน
ไส
ตะวัน
เบิ่งกันน่ะขี้อ้นออกแล้วบ่
ออกแล้ว ออกแล้ว
อยู่หูมันมีบักเห็บ
เบิ่งก่อน
โลหนึ่ง
ออกแล้ว
โอ้ยออกเด้โอ้ยเห็นแล้วออกพี่ยังกอดเข้าไป
ออก
เออ สมน้ำหนาโลดบ่ให้ออกบ่อยากเอาออกคันอยู่หั่นล่ะ
ออกบ่ได้
อือ
ต้อง
นักเลง
อาบน้ำถูออก
เออยายตึงร้อยถูออก
เอาแนวมาคีบไว้เฮ็ดผู้เดียวก็ได้เอานี้เอานี้
นี่ครับเจอกันใหม่ครับ
มันขึ้นไป